ห้องเคลียร์
ไฟกูแตกเรียบร้อยเพราะเพื่อนเปิดโบ้ย
ฟักไม่โดน ผมโยนกล้องไว้ที่เดียวเอง มาจากข้างบน
ดีเดียวมาเลย
ไป ผมโยนกล้องไว้ที่เดียวเอง ว่าจะไปโยนตรงพี่แก๊ปแหละแม่งเอามารู้เข้ามา
โอ้ อ้าว มึงแก้แค้นให้กูแบบมีแก๊ปมีมีระวัง ไม่มีกล้องช่วยแล้วไม่รู้แล้วมันจะเข้ามาอีกเปล่า
ค่อยๆเล่นพี่ค่อยๆเล่น
Op four eliminated.
อ๋อฮะ
Mission successful.
อ๋อฮะ กูนี่ แต่กูโดนมันยิงตายจากมุมนี้ไอ้สัส
แก๊ปล่าสุดข้างบนแล้ว
ลงดูมาว่าแก๊ประวังนะ
You must recover the defuser.
แก๊ปกูแก๊ปกูไอ้สัส ไม่หมดไม่หมดไม่ปาก
เนี่ยเอ้ากู มันมันปาดกูไม
แก๊ปแก๊ป่ แก๊ปแก๊ปอ่าเรียบร้อยเจ๊งกระบง
ไอ้เหี้ยมัน อืม น่าจะได้ยินเสียงกูเข้ามาในข้าง
มันยังเห็นอยู่มันยังเห็นตำแหน่งกันอยู่
Four last stop standing.
จัด
ตัวท้ายรู้อยู่ข้างบนมั้ง
มีโดดไหม ไม่ก็ดิวเซอร์กูก็ได้แล้วแต่แต่ด้านหลังมันมีรูอ่ะ รูห้องน้ำอ่ะผมมันโดดลงมาไม่ใช่หรอก
The defuser has been secured. Down to one friendly.
โลลุกทีเดียวลุกแบบขีดเดียว
ไหนอ่ะ
Defuser is online and active.
อยู่ตรงบันไดมีล่าสุด
Op four eliminated.
อี
Friendly mission successful.
ไม่ เคยจะกูรู้ตั้ง
เว ใต้ดินมานะลงรถเอาไปดิ เจ็บอยู่ เราหลีกมาตรงลงรถนะเข้ามาแล้วฝั่งเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
ลงรถไหน นี่เข้ามา ไม่มีไม่มีคนปิดแฮชคอน เน็กเด็
One friendly operator remaining.
เหี้ย
ไม่มีให้คนได้เดี๋ยวจบ ขวาเยอะ มามามาอยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างในหมดแล้วไอ้แก๊ปอยู่ข้างในหมดแล้ว
คอนเน็ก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 ตัวหนึ่ง
ไม่มีข้างนอกแล้วข้างในหมดเลย ทั้งหลีกทั้งนั้นน่ะอยู่ข้างในหมดเลย อืม ตายแล้วแบบ
One op four remaining.
หลีกหลุดมานานแล้วนะ
มันหลีกมันหลีกวิ่งสี่ปีมันหลีกวิ่งสี่
อยู่ไอ้ทางขึ้น อยู่ไอ้ทางขึ้นบันไดอ่ะ อยู่ตรงรูทางขึ้นบันไดอะ
ปิงสี่ปิงห้า
เอ้า เสือกไม่เล็งเว้ยจบมึงเหนื่อยแล้วมึงอ่ะ สวย
Friendlies victorious.
เอ๊ะ
เฮ้ยพี่ช้ามีอีกตัวหนึ่งทำไมไม่ให้พี่แก๊ปเป็นเอ็ดวะ
เอ็ดเลยอ่ะเอ้า รู้สึกผิดเลยอ๋อแย่เลย
เลยแต่ที่มึงจะรู้สึกว่าช่วยเพื่อนด้วย เว้ย ได้สามตัวมิลาน่า
มาบันไดนี้
ตามสัญญา
เฮ้ยเดี๋ยวพี่วุฒิเล่นด้วยเหรอคิดเหลือจะเชื่อ
กับกูกับกูกับกูสามตัวเลย
กูลงไปกูลงไป
One more.
One op.
ไอ้ปามใกล้กูเดี๋ยวกูช่วยวุฒิดิ
Right side. Throw C four, throw C four. Right side, yeah. Right side.
มันอยู่มันอยู่ซอกเนี่ยมึงรอดไปทางนู้นแหละโอเคกูเราเข้า
กำลังดูกำลังดู อ่า
เฮ้ยโดนหมดโดนหมด
สแกนได้ไหม
ห้องมึงยังไม่มี อยู่ตรง
โอเค
Garage.
บังเกอร์เสร็จ
นี่นี่อ่าอยู่ตรงบอม
ตัวบ้าน
Don't pick, don't pick, don't pick yet. Don't pick.
นี่นี่นี่ แก๊ปอยู่นี่
He's looking at.
โดนเลยโดนเลยโดน
You can wallbang him, lad. You can wallbang her, lad.
วอลแบงได้วอลแบง
Yes, wallbang her.
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มีกระสุนไร้อย่างนี้แต่ไม่ได้ใช้ปืนไร้ไอ้สัตว์
Okay,
เฮ้ยมัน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 ไปดูโรเทต มึง
He's coming through you.
ไซส์เคลียร์แล้วไซส์เคลียร์
ปึ๊บมันวางหลัง
She planting, she planting behind the behind the table. Okay, rotate her. Flank her. Yeah, yeah, yeah.
เออสวย
Nice.
Four eliminated. Mission successful.
เมื่อกี้แม่งระเบิดไปพูดไงตรงนั้นไงศพมัน
กูจะออกแบบไม่ให้ถูกเข้า
อันนี้คือยิงมั่ว
ระวัง เฮ้ย
เอ้า กูถามจริง
เอา
ไอ้เหี้ย
บอยกู
เดือดแล้ว กูยุดกูเดือดแล้ว
ขึ้นลายไป
Hostile spotted. Second floor. Activating Selma. Cluster charge live.
มีนะมีนะ
อยู่บนโน้น กับล่างนะ
ไอ้เหี้ยตูมตามกูถามจริง กูถามจริง
The defuser is no longer in your possession.
โอ้โหไอ้ควายล้วนๆไอ้เหี้ย
ชื่อโคตรสุด
ฟอนล้มฟอนล้มมึงไม่ต้องแคร์เลยฟอนล้มอยู่ทางขวามึงลองกับดักตรงนี้ก็พอแล้วหาอีโก้
โอเค ได้ละ
Bomb has been located.
หลังหลังหลัง
โอ้โหโดนแท็บพอต
ไอ้เจเกอร์หลังบอม
One op four remaining.
เดี๋ยวเฮ้ยอยู่กูกูอยู่กูอยู่กู มานี่เลยมานี่เลย
อย่าบอกนะว่า
The defuser has been recovered.
สีอยู่ชั้นหนึ่ง ห้องบาร์
ไอ้ระเบียง มา
อุ้ย
ย่อผม เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
การัชการัชเรชั่น
Op four last operator
เดซึนกาลาดกาลาด
แคชรูมฟักมึงสปอร์ตไหนมึงนี่ อยู่นี่ ยิงติดเหี้ย
ระเบียงระเบียง สวยเด็ดเฮ้
Starting shock drone.
เร็วเร็ว
You must recover.
โอ้โห
Four last stop standing.
สุดท้ายไอ้ขับขันอยู่ตรงบอมอะระเบิดห้องระเบิด นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
ปิงปิงห้า
Op four eliminated. One op four remaining.
มึงไม่เคยทำให้กูผิดหวังเลยเพื่อน
แต่กลัวเล็งอยู่ข้างนอก
Op four last stop standing.
แล้ววัวอยู่ห้อง
พวกอยู่
ถ้ามันไม่เปลี่ยนที่อะนะ
ระวังหลังนะมี
Op four eliminated. Mission
ป่วยใครจะกล้าไอ้หน้าหี
ไอ้ไอ้
ตัวนึง
ไอ้ปั๊มฝั่งมึงปั๊ม
อยู่กับกู
มาร์กหนึ่งตัว
แจ็คเข้าตาย
เฮ้ยพามานี้ละ
หญิงนะเป็นคนพ่อคนแม่แฝดโอเคแกตาบอดไหมสวย
Op four eliminated. Mission successful.
นี่ไงดิวิชั่นไงครับดิวิชั่นลูกกิ้งดิวิชั่น
อ๋อไอ้ Seeker นะ โอ้แล้วแล้วแล้ว Seeker ของหญิงเป็นระเบิดละ
คนเหี้ยเลยเดี๋ยวฟอก็ตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
Four last operator
เฮ้ยฟอเรส
ตายแล้วฮัลโหลเมื่อกี้มันทำอะไรฮัลโหล
วอลได้
เมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหมสเนลฟอเรสอ่ะ
เห็นไอ้เหี้ยมันจังวะมันหน้าจังวะโดนมันเห็น
มีฟอนต์ไหมมีฟอนต์ไหมมีเหี้ยอะไรไหม
ไม่มีไม่มีมีแต่วอร์เดน
Down to one friendly.
ห้องห้องไกล
อุ้ยเชี่ย
Exposed.
ไม่ชวนอีกแล้ว
ตาย
เล่นมาเลยเล่นปะเล่นปะ
ได้พี่ได้
เอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง
ให้ผมปลุกพี่ทักก็บอกแต่ยากนะพี่ทักผมเปิดแอร์นอนแล้ว
ตายตายตาย
โอ้ยเหี้ย
Friendlies have been eliminated.
ดูดิ
ห้องใจ
เอาวอล์กตาย
แล้ว
อยู่ในห้องแคทอยู่ในห้อง
มุมอร่อยเลยเฮียเมื่อกี้มองไปปุ๊บเจอสวนอ่ะแคปตายแล้วนะสวย
อยู่ไหนวะ
ข้างบน
Op four last stop standing.
หยิบได้เลยหยิบได้เลย
สวย
Op four eliminated.
ตรงนั้นเอง